โอเคครับทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วาย22 กับผมอีกเช่นเคยกับเกม Ark Ultimate Mobile Edition โอ้โหห่างหายกันไปหลายวันเลยแหละ ซึ่งผมก็ไม่ว่างนะครับช่วงนี้ผมก็ติดเรียนไปซะด้วยดี แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะผมไปเรียนนะครับมันก็มีหลายๆอย่างเลยแหละเพราะ เขาอัปเดตใหม่ยังไงก็ไม่รู้กระตุกมากโทรศัพท์ผมเนี่ย แต่ก่อน ทุกคนจำไหมวะ คลิปผมทำ test iPhone 11เนี่ย มันยังเล่นดีเลยเปิด กราฟิกสูงยังเล่นได้เลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้โห โคตรกระตุกเลยแต่ผมจะมาจับเมกาเทเรียมนะครับทุกคนวันนี้ ห่างหายเป็น อาทิตย์เลยแหละ ถ้าใครเป็น FC ก็ต้องกดไลค์พี่แล้ว นี่ผมก็เดินมาตรงนี้ผมก็เจอเมกาเทเรียมอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับทุกคนเลเวล20มั้ง น่าจะเป็นเลเวล20ตอนเห็น อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนนั่นมันอยู่นั่นนะครับทุกคน นี่แหละเหตุผลที่ผม ไม่กลับมาทำเพราะ เขาปรับอะไรก็ไม่รู้นะโทรศัพท์โคตรกระตุกเลยหรือว่าเขา ปรับ แมป แร็กนาร็อกมามันก็เลยกระตุกก็ไม่ทราบนะครับเรื่องนี้ อันนี้เลเวล20ตัวนี้เลยผมเจอ จะเอาลูกดอกยาสลบยิงก่อน มันโอ้โหมันวิ่งเร็วมาก กัดกะลีมันมาตายเลยยิง นี่โอ้โหตาม เฮ้ยมันนี่แล้วอ่ะมันจะสลบแล้ว ต้องตามมัน เฮ้ยเมกาเทเรียมมึงจะไปไหนเนี่ยโอ้โหโคตรกระตุกเลย ภาพก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับมึงจะไปไหน เอากระโดด กระโดดกระโดดยิง หลับนะครับ แม่ ตัวนี้ก็กินเบอร์รี่นะครับทุกคน เอาหาเบอร์รี่มาไอ้มดเนี่ย กัด มดแล้วตัวอะไรเนี่ยแมลงเหี้ยเนี่ย จะเก็บเบอร์รี่ก่อนเพราะมัน ชอบเบอร์รี่มันไม่ได้กินเนื้อนะครับ ผมก็อยากกลับมาทำต่อเลยแหละแต่ ยังคิดดูไปก่อนเพราะว่ามัน เป็นแบบนี้นี่แหละเกมเขาพัฒนายังไงก็ไม่รู้ อาจจะเพิ่ม map อ้าวลิ้นพันเนี่ยอาจจะเพิ่ม map แร็กนาร็อกก็ได้มันก็เลยกระตุก ช่วงนี้ก็ฟาร์มเบอร์รี่ไปก่อน หาเบอร์รี่ม่วงเอามายัดใส่ตัวมัน ไอ้หนุ่ยหนูอาหารมาแล้วอาหารที่สุดชอบเนี่ยมันมาแล้วโอ้ตัวมันมีออร่าอะไรมา โอ้ ออร่าแดงซะด้วยดิน่าจะโหดน่าดูเลยตัวนี้ เบอร์รี่ม่วงนั้นมันน่าจะชอบที่สุดแล้ว ไม่รู้ มันจะ ตื่นก่อนหรือเปล่าก็สรุปมันก็ลง เร็วนะตรงนี้ ผมก็ จับเสือ ไทโลโคโล part ที่แล้วเนี่ย มันก็หลายวันเลยแหละก่อนที่ผมจะกลับมาในวันนี้ ผมรอ Ark เขาทำสมบูรณ์ก่อนเพราะมันกระตุกมาก แล้วก็ผมจะให้ทุกคนดูกราฟิกที่ผมปรับนะครับมันก็นี่ก็ปรับแค่อันเดียว ผมไม่ได้ปรับเยอะสักหน่อยมันก็ กระตุกมากเลย อ๋อ แต่ก่อนไม่ทำแบบนี้นี่หว่า พอเขาเพิ่ม เขาเปิด map Ragnarok มาเนี่ยมันก็เลยกระตุกแบบนี้ โอ้ย ยาวเลยหลับยาวเลยตัวนี้ ถ้าได้เร็วเยอะมันน่าจะตึงผมจะปรับกลับมาก่อนกราฟิกตัวนี้เพราะมัน กระตุกเล่นไม่ได้ อ๋อ เครื่องน่าจะพังเร็วแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้ตลอดไปเขายังไม่แก้ แล้วก็ผมจะมาฟาร์มหินแถวนี้ก่อนมันมีเหล็กนะหินพวกก้อนกลมๆแถว บริเวณแม่น้ำเนี่ยมัน ชอบมีเหล็กเนี่ย พวกนี้มีเหล็กเยอะนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆผมจะสอนให้ฟาร์ม เขตไหนไม่มีเหล็กเห็นก้อนกลมๆแบบเนี้ยฟาร์มมีเหล็กเยอะแน่นอนทุกคน เดี๋ยวผมจะฟาร์มก่อนเพื่อทำที่คีเมกาเทเรียมเพราะมันใช้เหล็กเยอะ หลังจากที่ผมไปฟาร์มเหล็กเมื่อกี้เนี่ยเมกาเทเรียมผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยกลายมาเป็นเลเวล29ตามมา พากลับบ้านไปคาบที่คี โอ้หมอกลงหนามากมืดมากเลย เมกาเทเรียมตัวเนี้ยผมก็ไม่เคยจับนะครับ มันก็มาใน Ark ภาคใหม่นี่แหละ ผมก็ไม่เคยจับ ไม่รู้ว่ามันโหดหรือเปล่ามันฟาร์มเบอร์รี่ได้หรือเปล่า ผมจะมาดูที่คีมัน ต้องใช้อะไรบ้าง ต้องเผาเหล็กก่อน เพราะที่คีมันใช้เหล็กเยอะ พอจำไม่ผิดตอนดูนั้นมัน ใช้เหล็กประมาณ40หรือว่า50นี่แหละ โอ้ หนังโคตรเยอะเลยในโต๊ะสมิธตี้เนี่ย เอาโบปินอานอะไรก็ไม่รู้แหละ ไปฝากก่อน นี่อานของมันก็ใช้ซีเมนต์แล้วก็เหล็ก 55 นะครับ ไฟเบอร์ 252 ไม่ใช่ดิ 130 อ๋อ สำหรับในวันนี้ผมก็อาจจะไม่ได้ขี่เจ้าหมีนะครับ เพราะว่าที่ขี่มันยังคราฟไม่ได้ เพราะขาดเหล็กอยู่ เอาละ เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป และผมต้องขอขอบคุณทุกคนทุกๆท่านเลย เพราะว่ารับชมคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เลย ผมจะทำคลิปใหม่ต่อๆไป คลิปนี้ก็สั้นไปนิดนึง คราวหน้าผมจะทำให้มันยาวกว่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ